สวัสดีครับ วันนี้พามาทำโดนัทนะครับ สิ่งที่ต้องเตรียมครับ มีแป้งข้าวโพดนะครับ มีน้ำตาล มียีสต์แห้งนะครับ มีเกลือ มีนมนะครับ นมจืดนะครับ มี เนย มีไข่2ฟองครับ ขั้นตอนการทำครับ ก็จะเริ่มจากเตรียมนมก่อนครับ ใส่ยีสต์ครับ เทลงไปเลยครับ แล้วก็ผสมให้เข้ากันครับ ตามด้วยน้ำตาลนะครับ ใส่ลงไปครับ แล้วก็เกลือนะครับ แล้วก็ผสมให้เข้ากันนะครับ ตามด้วยไข่ครับ ตีให้เข้ากันให้ทั่วครับ แล้วก็พักไว้ครับ เราจะทิ้งไว้ให้ยีสต์ทำงานสักประมาณ10นาทีนะครับ ก่อนมาผสมกับแป้งอีกทีหนึ่งครับ ขั้นตอนต่อไปครับ เตรียมแป้งครับ เทนมใส่ครับ เทนมที่เราเตรียมไว้นะครับ ใส่ลงไปให้หมดเลยครับ แล้วเราก็ทำคนกับแป้งครับ เอาทัพพีคนให้เข้ากันครับ หลังจากนั้นก็ใช้มือนวดครับ เมื่อนวดเสร็จเราก็พักแป้งไว้ครับ โดยการปิดฝาครับ ซีลไว้ให้สนิทครับ ครับ ปิดฝาให้สนิทครับ ขั้นตอนนี้เราจะพักไว้ประมาณ 15 นาทีนะครับ เมื่อครบเวลาตามกำหนดครับ เราก็เปิดฝาออกครับ แล้วเทเนยใส่ครับ เดี๋ยวเราจะเอาเนยใส่ให้หมดเลยนะครับ แล้วเราก็จะนวดให้เข้ากับแป้งให้ดีครับ นวดให้ทั่วๆครับ ขั้นตอนนี้เราจะทิ้งไว้ประมาณ 50 นาทีนะครับ หลังจากนั้นก็มาเปิดฝาออกครับ แล้วก็จิ้มรูครับ ให้ลม ออกครับ เพื่อระบายอากาศ มาสู่ขั้นตอนต่อไปครับ เดี๋ยวเราจะมาตัดแป้งเป็นชิ้นเล็กๆกันครับ ใช้มีดครับตัดแบ่งให้เป็นชิ้นเล็กๆ แล้วเราก็เอาปั้นเป็นลูกกลมๆครับ แยกไว้ เราก็ปั้นจนหมดเลยนะครับ เมื่อครบแล้วครับ เราก็ทำการซีล ไว้เหมือนเดิมนะครับ ทำการปิดฝาให้สนิท เมื่อครบเวลาแล้วครับ เราก็มาเปิด เดี๋ยวเราจะทำการทำให้มันแบนๆนะครับ เพื่อที่เราจะได้เจาะรูได้ครับ เราไม่ใช้ฝาน้ำครับ กดให้มันเป็นรูกลมๆครับ เมื่อเจาะได้เราก็เอามาวางเรียงไว้ครับ เราจะเจาะจนหมดทำจนหมดเลยนะครับ เมื่อหมดแล้วครับ เราก็จะทำการปิดฝาอีกนะครับ ทำการซีลไว้จะทิ้งไว้ประมาณ 15 นาทีครับ ก่อนที่เราจะนำไปทอดนะครับ ปิดให้สนิทนะครับ เรียบร้อยครับ ต่อไปก็จะเอาไปทอดนะครับ ตั้งไฟอ่อนๆนะครับ เติมน้ำมัน ให้เยอะๆครับ แล้วเราก็เอาโดนัทใส่ลงไปครับ เมื่อทอดสักพักครับพอสังเกตให้มันเหลืองๆครับแล้วก็จะพลิกอีกหน้าหนึ่ง เพื่อให้มันสุกทั้งสองด้านครับ ทำให้หมดทุกอันเลยนะครับทอดไปเรื่อยๆครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้ครับ